แค่ได้ยินเสียง แล้วคุณจะหลงรักเมืองพิชัย ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของอดีตกำนันกมลคงเทศ คนสำคัญอีกคนหนึ่งของพญาแมน และก็บุคคลสำคัญที่แบ่งให้บ้านโคนเป็นตำบลณปัจจุบันนี้ครับ ครับแล้วก็ผมก็อยู่กับตาเมฆและยายจิ๋มซึ่งเป็นบุตรของกำนันกมลคงเทศสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อบ้านหลังเนี้ยครับผมเวลาขี่รถผ่านมาแล้วอ่ะผมเห็นแล้วมันสวยมากเลยเมื่อก่อนนี้มันเป็นบ้านริมน้ำ
สวัสดีครับ ริมน้ำเต็มน้ำ
ติดน้ำเลยใช่ไหม
น้ำเลยทั้งหลังก็เป็นน้ำเลย
ข้างหลังแล้วน้ำมันค่อยๆหายไปแล้วก็จะมีท่าเรืออยู่แถวนี้
ท่าเรือ
มีไหมครับ
ท่าเรือไม่มี
อืม
ท่าเรือมันก็จะมีแค่หัวบ้านกับหน้าวัดมีเรือสลาอยู่
อืม แล้วบ้านนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โหเกิดมาก็ไปอยู่บ้านนี้เนาะ
เกิดมาก็อยู่แล้วแล้วตอนนั้นกำนันกมลนี่สร้างบ้านหรือว่า
สร้างบ้านครับพ่อเขาเป็นช่างช่างไม้นะ
อ๋อเป็นช่างไม้เลยมาสร้างเองทำบ้าน
ทำเองรับจ้าง
อ๋อ
รับจ้างด้วยก็รู้สึก
ครับ
ทำได้
บ้านสวยเลยครับตอนที่กำนันกมลยังอยู่เนี่ยครับสร้างประโยชน์ไว้เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านโคนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ส่วนหนึ่งที่แบ่ง
ของพญาแมน
ใช่
นะครับแล้วเขาแบ่งกันยังไงครับพอสร้าง
แบ่งแม่น้ำเพราะเมื่อก่อนมันมีสิบสองหมู่บ้านที่ผมจำได้
ครับ
สิบสองหมู่บ้านของตำบลพญาแมนทั้งตำบลบ้านโคนรวมกันก็แบ่งหกตำบลเอ้ยหกหมู่บ้านเนาะ
อ๋อ ของหมู่บ้านอ่า
เชียงหวายบ้านโคนหาดกำแพง
หมู่บ้าน อืม
ตะพัว
อืม
ที่จำได้
อืมแล้วก็ตอนหลังก็แบ่งเพราะว่าอยู่คนละฝั่งน้ำกันอย่างเงี้ย
คนละฝั่งแม่น้ำคือการที่ว่าจะต้องพอเป็นกำลังคงว่าการติดต่ออะไรพวกนี้นะ
อืม
การปกครอง
ครับอ๋อจะได้ง่าย
เกี่ยวกับการปกครอง เพราะตอนนั้นผม เคย โดนถูกใช้เอาหนังสือไปให้ต้องข้ามแม่น้ำเอาหนังสือไปให้ ตามผู้ใหญ่บ้าน
อื
จำได้ครับมี
ม ข้ามเนี่ยนะครับท่าเรือท่าเรือ งัวว่ายน้ำเข้าไปเอาหนังสือไปให้หน่อยกระโดดน้ำไม่ใช่นะ
เรือครับ
อ๋อครับ
เพราะผมก็เรียนบ้านโคน
อ๋ออย่างนั้นโคน
ท่าเรือท่าเรือ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเดียวกัน แล้วเห็นว่า เป็นคนเริ่มที่จะนำงบมาทำสะพาน
ใช่ครับ
ระหว่างพญาแมนกับเซิงหวาย
เชียงราย
นะ
เมื่อก่อนการสัญจรหาสะพาน
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่สะดวก
ก็ท่าเรืออย่างเดียวเลย
ท่าเรือท่าเรือ
มอญเรือมอญเรืออะไรมาขายสินค้ากันเต็มไปหมด
นี่ที่หน้าวัดอ่ะ
อืม ครับ แล้วเห็นว่า เมื่อก่อนเนี้ย พญาแมนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแดนนักเลงนะครับแดนป่าเถื่อนนะครับแล้วก็กำนันกมลนี่ก็แบบ
<laughs>
เอาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับลองเล่าเรื่องเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยครับ
ก็คงจะเป็น ก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
ก็เกิดมาก็ไม่รู้ก็รู้แต่ว่าตอนที่ถ้ามีงานวัดก็ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องร้องพระ
อ๋อไม่ต้องล้อมผ้าไม่ต้องอะไรเลย
ครับมีดนตรีมีลิเกมีงานวัดนี่ไม่ต้องร้องพระใครไม่มี ใครไม่มีอะไร สตังค์ก็เข้ามาเลยอะไรอย่าไปยืนดูครับ
อ๋อครับ แล้วมีเรื่องมีราวอะไรนี่ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
เดี๋ยวกำนันกมลจัดการเอง
ก็เมื่อก่อนการปกครองกันเนาะเขาก็คงกลัวพวก
อืมอืม ใช่
กำนันผู้ใหญ่บ้านมีอิทธิพลนะเนาะคงจะเป็นงั้นนะครับการปกครอง
ใช่เพราะว่า ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็จะเป็นท่านขุนก่อนก่อนหน้านั้นนะนะขุนก่อนแล้วก็เขาพอเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วถึงจะเป็นกำนัน เอออยากจากท่านขุนมาเป็นกำนัน ถ้าเกิด อ่ากำนันกมลเป็นกำนันอยู่อีกยุคถัดยุคก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นขุนกมลนะครับ
ครับ เมื่อก่อนก็ ที่แบ่งก็ฝั่งนู้นก็เป็นกำนันสุวิทย์เลย
อ๋อ
คนแรก
กำนันสุวิทย์ฝั่งโน้นฝั่งวัดโคนนะครับ
ครับกำนันสุวิทย์ผมช่วย
อืม ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อก่อนก็มีเสือมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาปล้น
มันก็คนร้ายอ่ะ
อ๋อ
ก็แกก็นั่นน่ะเนาะ
โอ้โห คนร้ายมาแถวนี้นี่แถวถิ่นกำนันกมลแล้วเนี่ย
น่าแหละ
โอ้กำนันกำกมลไม่ตามเช็คบิลนะครับ
ก็นะ ไอ้นี่รุ่นหลังเขาเช็คบิลกันได้หมด
อ๋อ
อ่ารุ่นหลังที่รุ่นนั้นน่ะรุ่นมาใหม่มายุติตรงตะมนนี่แหละ
ครับ
ตะมนก็เป็นนาของลุง
อืม อ๋ออ๋อ
เออเป็นน้องแม่แกเป็นกำนันอยู่ลุงเป็นผู้ช่วย
ครับ อ๋อ
<laughs>
นี่คือผู้ช่วยของกำนันกมลคงเทศนะครับ
เออ ใช่ใช่
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนมีโจรเยอะไหมครับพญาแมนเขาว่าโจรเยอะ
เยอะเยอะจริงๆรุ่นตะมนนี่ก็เป็นคนป่าปามเนี่ย
อืม
ป่าพวกนั้นหมดฉันนี่มาเปลี่ยนอะไรทั้งนี้หลายหลายเรื่อง
อืม แล้วตาลัดเคยแบบ ไปกับเขาไหม
ว้าย เอาเข้าวัดไปกำลัง
เข้าวัดเหรอเข้าวัดอันนี้สายวัดสายวัด
สายวัดสาย
สายวัดอ๋อนึกว่าแบบควัดแบบ
ไม่ เอ๊ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
เออ
โอเคโอเค
สายวัดเข้าวัดเข้าวัด
แล้วชุมชนแถบนี้ก็เป็นชุมชนริมน้ำหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาอาศัยริมน้ำนะครับ
อ๋อ ลุงเมฆมีความทรงจำกับ พ่อยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเด็กๆก็ขี่ ไปกับพ่อขี่จักรยานแบบ ช่างไม้อะ
อ๋ออ๋อ
เคยไปเหนือไปใต้ไปเป็นเด็ก
ก็พาพ่อพาไปพาไปขนไม้หรือว่าพาไป
ไม่ใช่ไปเขาเป็นช่างไม้ไง
ครับ
จะไป ไปทำบ้านที่ไหนก็ไปนั่งเล่นอยู่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ก็อาชีพช่างไม้ด้วยแล้วก็เป็นกำนันด้วย
ครับ
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะมีคุณูปกรณ์ กับ
ก็เริ่ม
พญาแมน
ก็เริ่มใช่เพราะว่าเป็นคนที่ริเริ่มที่ ทั้งไฟฟ้า
อืม
เอาไฟฟ้าประปาไฟฟ้าก็เริ่มจากไฟฟ้าก็ ให้ชาวบ้านเนี่ยได้ตัดต้นไม้ เพื่อที่จะล่าม
อืม
สายแล้วก็ตั้งเสาข้ามมา
อ๋อ ตัดต้นไม้กันเองเลย
ตัดต้นไม้แล้วริมทางที่ สังเกตว่าไฟเขาจะเอาใช้ข้ามตรงที่บ้านดง
ครับ
เลาะ
อ๋อ
จาก
ใช้ค่ะ สอง
บ้านโคนไป
อา
อ๋อ
ที่
ตอนนี้ด้วยเหรอ
อา ตอนนี้ก็ยังมีสาย
ตอนนี้ก็ยังมีสาย
ข้าม
ล่าม
ล่างอยู่
อยู่
แม่น้ำ
เริ่มต้นมาจากนั้น
ใช้ใช้จาก
อ๋อ
โน่น ๆ ล่ามจากนี่
อ๋อ
เมื่อก่อนเก็บค่าไฟ
อืมอ๋อ เก็บค่าไฟด้วยยายจิ๋มเก็บค่าไฟด้วย
พ่อเขาจะเป็นคนติด
ใช่
เขาจะเป็นคน
ก็เลยรู้เลยว่า
ไม่รู้
อันนี้หม้อนี้หม้อนี้
อันนี้เริ่ม
เดี๋ยวจะถอดหม้อแล้วนะ ไม่ไม่ใช่นะ
หนึ่งที่เคยพ่อก็เคยจับมวยให้แล้วก็
ครับ
ช่วยทางอำเภอทางโรงพยาบาลอยู่อ่ะที่มีลูกเก่าเคยอยู่
ครับ ครับ แล้วก็เป็นคนสร้างศาลาการประเรียนที่วัดพญาปันแดงด้วย ผมไปดูมาละพื้นไม้อย่างแบบแน่นเปี้ยอยู่เลย
นั่นเปลี่ยน
อืม
<chuckles> อา จะทำ ตอนนี้ลง
เหมือนของใหม่เลย
น้ำมันแล้ว ลงอืม
ลงเสร็จเมื่อ
แน่นเปี้ยเลย
เมื่อปีกว่านะได้ที่ลงมา
ปีกว่าๆ ที่ลง ที่ลงพื้น เออ
ได้
ช่างมาลงพื้นยังบอกว่า ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรใหม่เลย
<chuckles> พื้นมาทีไม่ต้องมาสร้างใหม่
เออ ย้อนสมัยไปเมื่ออดีตนะครับ เมื่อ อดีตที่ผ่านมานะครับ เมื่อสักกี่สิบปีนะครับ ตาที่นี่เป็นท่าเรือมา
ก็ก่อนไอ้วาลินเกิดไอ้วาลินนี่มันห้าสิบปีกว่าแล้วอายุ
กว่าห้าสิบปีแล้วนะครับ
เออกว่าห้าสิบปี
ที่ตรงนี้ แล้ววันนี้ เราจะมาคุยกับตารัตน์นะครับ ซึ่งจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่าเรือแห่งนี้ครับ ก็ห้าสิบปีเลยเหรอครับตา
กว่า
ห้าสิบกว่าปีเลยนะครับ
กว่า กว่าห้าสิบปี
เมื่อก่อนมันจะมีเรืออะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีตอนที่ รู้ความก็เป็นท่าเรือจ้าง
ครับ
ตรงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่เขาทำให้ อะไรที่พัก เวลาคอยเรือบ้างอะไรบ้างจะมีตรงนี้
ครับ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นที่คอยเรือ
อ่า อ่า
ครับ
เขาสร้างเป็นนั่นนะมีคนนั่งตอกฟากทางนะ
ครับ
แล้วมีบันไดลงไป
ครับ
ลงไปพื้นล่าง
อืม เป็นบันไดลงไปพื้นล่าง
อ่าบันไดจากไอ้บนที่เขานั่ง
นอกจากเรือจ้างแล้วมันมีเรือมาขายของเรือมอญอะไรมาขายของไหมครับ
เรือมอญต้องต้นจันต้นโน้น
อ๋อ
รุ่นนั้น
เรือมอญจะจะจอดตรงนู้น
รุ่นนี้ รุ่นนี้จะไม่มีแล้วแหละ
แต่ตรงนี้จะเป็นเรือจ้าง
เป็นเรือจ้าง
เรือจ้างนี่มีหลังคาใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อเรือจ้างไม่มีหลังคา
มีจะ ใช้เนี่ย
อ๋อเรือมอญเรือขายของก็ต้องท่านู้น
ต้องท่าโน้น
จะไม่มาขายของท่านี้เลย
คือว่ามันไม่มีที่จอดไงแล้วก็อีกอย่างก็สมัยนั้นก็พอน้ำ ขึ้นมันก็ ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะมาเนี่ยเมื่อโน่นนั้นก็จะไปจอดที่วัด
ครับ
ที่วัดแล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไปบ้านดง
อืม อ๋อไปอ๋อไปบ้านดงไปพิชัย
อ่า ไปนั่นแหละเขาก็ขึ้นไป ขึ้นเหนือเรื่อย
แล้วก็ไปบ้านโคน มีไปพิโลกไหมครับ เรือไปพิโลก
ไปพิโลกเนี่ยเขามาจากพิษณุโลกเนาะมากวนน้ำขึ้นมา
ครับ อ๋อ
เออ
จะเป็นเรือทวนน้ำขึ้นมา
อ่าทวนน้ำขึ้นมาเอาพวก เกลือบ้างกะปิน้ำปลาอะไรไม่รู้แหละสมัยก่อนเนี่ยเนาะเขาเอามาขึ้นเรือมาก็มาขายพวกครกพวกอะไรจะมีอะไรหลายๆเรื่อง
อ๋อ ก็จะมาขายตรงนี้
อ่าก็มาขาย
อ๋อไปขายตรงนู้นต้นจันทร์
มันเขาแวะจอดก็นานอยู่เหมือนกันแหละถ้าจอดทีก็ช่วงน้ำขึ้นเนาะ
อืม แล้วเรือเยอะไหมครับท่านี้
พูดถึงเรือจ้างหรือเรือ
ใช่เรือจ้าง
เรือจ้างก็จะมีอยู่ไม่กี่ลำหรอก
อืม
เขาว่าเจ้าแรกคือตาเอียนเอตาเอียนนี่เป็นคนจีนไง
อืม อ๋อแต่เอียน
ตาเอียน เออตาเอียน
รู้จักแซ่ไหมครับแซ่อะไรครับ
ก็ไม่รู้นะ
อืม
เมียแกชื่อยายตาล
อื
ตาเอียนยายตาลนามสกุลไม่รู้จักแช่แซ่ไม่เป็นคนจีน
ม เป็นคนจีนอืม
เป็นรายแรกที่ทำท่าเรือนี่
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่พญาแมนคนจีนก็เยอะ
เยอะอยู่ ใต้โน่นจะมีโรงหนังมีไอ้
อ๋อมีโรงหนังด้วย
เออโรงหนังเยลอไงวิกเยลอวิกเยลอก่อนเนี้ย
อื
อืมก็จะมีโรงหนัง
ม มีโรงหนังด้วย
เออ
ที่พญาแมนก็มีโรงหนังครับ อืมมีเกลือแล้วก็มีโรงหนัง
<laughs> เออ
นะครับ
มันก็เจริญมาเรื่อยงั้นแหละเนาะแต่ว่ามันเป็นเป็นไอ้ถนนไม่ใช่ลูกรังหรอกมันจะเป็นดินเหนียวเวลาหน้าฝนจะลื่น
อื ม ครับ อ๋อ
เออเวลาเดินไปไหนมาไหน แล้วท่าเรือพอตะเอียนแกยัง หรือไอ้แกเสียชีวิตเมื่อตายแล้วก็ ละมาตะอุ่น คนรองตะอุ่นยี่พัน
ครับ
นามสกุลอะไรก็ไม่รู้
ครับ อืม
มาจากไหนก็ไม่รู้อพยพมาก็มาอยู่นี่แหละมาทำ
ท่าเรือ
อ่าท่าเรือมาศึกษาต่อ
ท่าเรือ ก็คือจะมีบันไดลงไป
อันนี้ยังตอนตอนเนี้ยพอมา
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่มี
บันไดจะมาอยู่ตรงไอ้สมัยกันนวลนี่แหละกันนวลตา
อืมรุ่นสาม
จรุดศรีแล้วครับ
รุ่นสี่อืม
อ่า นี่รุ่นรุ่นสามนี่ตาไทยแกมายกบ้านแกมาจาก
อืม
ตำบลท่าซัก
ครับ
ยกครอบครัวมาตั้งรัฐปักฐานอยู่ตรงเนี้ยอ่า
อ๋อตรงท่านี้เลย
อ่า อ่าแล้วมาทำไอ้ที่นี่แหละ รวมกับพวกตะนวลตาตาแวว
อ๋อ ก็จะมี หลายลำก็อย่างต่ำสามลำแล้วล่ะเรือจ้างอ่ะ
อ่า แล้วถนนนี้ที่ตัดผ่านไปตรงโน้นนะไม่มีตอนแรกไม่มี
ครับ
จะไปตรงนี้อันนี้ไปหมูสามหมู
อ๋อ อ๋อ นี่เส้นเดิม ถนนเส้นเดิม
เส้นเดิมนี่แหละนี่ก็มาเส้นเดิมมามามา
อ๋อ เลาะริมน้ำ
เอ่อมาอยู่ตรงนี้เลยจะข้ามเรือไปบ้านโคนนี่ก็จะมาข้ามกันตรงนี้
อื ม อ๋อ
เอ่อหมูหนึ่งหมูสองหมูสามหมูสี่อะไรนี่นะจะมารวมตรงนี้ข้ามเรือนี่ไป
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนในถนนหลังบ้านมันไม่มี
ครับ
มันมีก็รถเขาไม่วิ่งเขาก็จะไปรถไฟ ต้องมาข้ามตรงเนี้ยข้ามฝั่งไป
อืม และตอนที่เป็นท่าเรือนี่ต้นไม้มันใหญ่ไหม
ต้นนี้ไม่มีนะตรงนี้จะเป็นไอ้ไอ้
เหรอ
เขามาทำไอ้นั้น เขามาทำยา ยาสูบอะ
อ
เออืที่มันจะกว้างแล้วมีต้นจันใหญ่อยู่ต้นหนึ่งอยู่ริมโน่น
ม อืม
เออรุ่นตาเอียนตา ตาไทยไม่มีละ รุ่นตาเอียนตา ตาอุ่น
อืม
ตาอุ่นนี่คนที่สอง
อืม
เจ้าของเรือคนที่สองเขาจะเอาเรือมาปลูกใกล้ต้นรากต้นจันทร์
อืม
ต้นรากต้นจันทร์นี่มันจะ
งงงง
เอองงไปน้ำมันเซาะทางล่างเออนี่ก็มาจอดเรือใต้ต้นจันทร์เขาก็เอา
ครับ เอาเรือมาผูก
เชือกมัด มาผูกไว้
แล้วถ้าเกิดฝั่งนี้ไม่มาก็ เรียก
อ่าเขาก็โว้ยโว้ยโว้ยนั่นแหละกบ
มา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  เต็มคันแล้วเต็มคันแล้วอย่างเงี้ยนะอืม
<laughs> เออ เออเรียกคนเดียวก็ไป
แล้วครับ
เออมันไม่ใช่กว้างอ่ะ
อ๋อ
เออ
กี่บาทค่าข้ามฟากครับ
เหมือนจะเที่ยวละบาทอ่ะ
อ๋อเที่ยวละบาท
เออแจว
อืมเที่ยวละบาท
เออใช่เรือแจว
ก็คือใครมีมีคนไปเรียนพิชัย ขึ้นรถไฟไปไหมครับ ข้ามเรือไปแล้วก็
เออ รุ่นเรียนพิชัยนี่จะไม่ ไม่น่าจะมี แต
อืม่
ลุงไปเรียนบ้านโคนตั้งแต่ป สี่ แล้วมหนึ่งมสองมสามหมดละ
อืม อืม
เออไปเรียนจบที่บ้านโคน
อ๋อ
โรงเรียนบ้านโคน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยก็ใช้ท่าเรือนี่แหละเหมาเป็นเดือนเดือนละสาม สามร้อย
อ๋อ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 
เออ พอสิ้นเดือนก็ จ่ายค่าเช่าไอ้ค่าเรือนี่
ค่าเรือเข้าไป
อ่าเขาเหมาเหมาเป็นเดือน
เหมาไปอืม
อ่า
แล้ว นอกจากท่าเรือนี้เดี๋ยวเราไปดูท่าเรือที่ค้าขายกันที่ต้นจันทร์ใช่ไหมครับ
ต้นจันทร์นู่นน่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปกันครับ และบริเวณนี้นะครับคือต้นจานเก่าแก่ที่อยู่คู่กับท่าเรือพญาแมนนะครับซึ่งบริเวณเนี้ยเป็นที่เขาเรียกว่าที่น้ำไหลทรายมูลก็คือมีดินเพิ่มขึ้นมา เมื่อก่อนก็จะเป็นท่าเรือสำหรับเป็นเรือค้าขายครับเป็นเรือมอญเรืออะไรก็จะมาจอดขายของที่นี่ มีหม้อมีไหมีอะไรสารพัดมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาพูดคุยกับผู้รู้ที่นี่กันครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับครูต่อนะครับซึ่ง เป็นผู้ที่ อยู่ตรงนี้ครูต่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เห็นต้นจันนี้มาตั้งแต่เด็กเลย
จ้ะ ตั้งแต่ค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อก่อนเห็นว่าตรงนี้เป็นท่าเรือครูต่อทันไหมครับ
โอ้โหทีนี้ก็ไม่ทัน
ไม่ทันอ่ะจ้ะ
อืม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
แต่ทันต้นจันทร์ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แล้วก็ยังไม่มีโพรง
อ๋อ อ๋อ
ยังตันอยู่
ครับ
ญาติยายเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนจะมีท่าเรือแม่น้ำน่านเนาะจะมาถึงนี่เลย จ้ะ
อืม
ก่อนที่จะสร้างเขื่อน
อ๋อก่อนสร้างเขื่อนแม่น้ำน่านมาอยู่นี่
เออแม่น้ำนั้นมันอยู่แถวนี้เนาะ
ครับ
อืม
แถวนี้เลยแล้วก็ที่นี่ก็ ยังไม่สร้างเขื่อนกั้น แม่น้ำก็เซาะฝั่งโน้น
อืม
ออกไปเรื่อยๆก็ขยายไปเรื่อย
อ๋อเราก็ได้ที่ตรงนี้เพิ่มมาเรื่อย
อันนี้ก็เป็น
ๆเพิ่ม
ดินน้ำไหลไส้มูล
ป่าเขาเรียก
ๆอ๋อ
น้ำไหล
มีโฉนดไหมที่ตรงนี้
ที่น้ำไหลไซมูล มีค่ะมีไม่เท่าไหร่
มีแล้วเนาะ
มีอยู่ครึ่งนึงของจำนวนนั้น
อ๋อ ที่ดินมันงอกไว้แล้วก็ได้โฉนดเพิ่ม วัด
ต้องไปทำเรื่องแล้วก็ได้เพิ่ม
ต้องมาทำเรื่องอ๋อนี่ผู้ช่วยกำนันกมลอยู่นี่ครับ
ช่วยจ้ะ
เป็นผู้ช่วยตอนนี้
ทำอ่า
ช่วย
แล้วต้นจันทร์ต้นนี้นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ประมาณสามร้อยกว่าเนอะ
สามร้อยกว่าปีอื
แต่ ทั้งที่อยู่ในนั้น
สามร้อย อย่าง
มสามร้อยกว่าปีนี่
ก็สามร้อยแปดสิบสี่ปีนะ
คือ รุ่นไหนครับรุ่นทวด
โอ้ทวดก็ไม่ทัน
อืม
รุ่นปู่ของปู่ของปู่
เออเนาะ
อ๋
<laughs> กี่
หลาย
อ
ครั้งก็มีเออ
ต่อ
รุ่นปู่ของปู่ของปู่นะครับก็คือ
น่าจะสิบปู่ป่ะ
โอ้ หลายปู่เลยนะ
<laughs>
แล้วแล้วเคยมี เรานะครับมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับต้นจันทร์ไหมให้เราได้แบบ
เรื่องราว ที่ที่ที่ทำศาลนี่ป่ะหรือว่าไง
แบบ ใช่ใช่ใช่
ทำศาลนี่ก็ น่าจะหกปี
กว่า
ครับ
หกปีเจ็ดปี
เออจะเป็นสิบละมั้งตั้งแต่อี
เนี่ย เกือบสิบ เกือบสิบปี
ตั้งแต่เขาไปโค่นตาลเก้ายอดที่ข้างนาน่ะมันแรง
เออเกือบสิบปีก็
แบบทำกิน
อืม
ก็มีคน
ไม่ได้
ยายที่สิงสถิตอยู่นี่
อืม
ร่างทรงเขาบอกอย่างนั้นนะ
ครับ
เขาไปมีคนแก่ไปเข้าฝันพี่ตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ลินอะ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ลูกใครนะ
ลูกเดียวเนี่ยแฟนเปียกอะ
อ๋อ
เออไปเข้าฝันเขาไอ้ลินน่ะนะ
ครับ
อืม
ไปเข้าฝันเขาบอกว่ายายยายไม่มีที่อยู่ยายร้อนยายไม่มีที่อยู่ สร้างศาลให้ยายหน่อยแต่ปีนั้นแรงมากเลยใบไม้ร่วงเยอะร่วงมากเลย
อืม อืม อืม
ร่วงเยอะแล้วทีนี้ ไปเข้าฝันเขาก็มีก็ให้ปู่ยืน
อืม
ปู่ยืนที่วัดดงเขา
แต่ยืน
จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
แกชอบ เวียนเบี้ยเวียนอะไร
ขึ้นศาลพระภูมิรักษาคนป่วย
อืม
อ่า
ก็จะมีเนาะ
ทาง
ครับ
อะไรนะ
เออที่เวียนเบี้ยเวียนอะไรเออ
ที่เวียนเบี้ย เออเขาก็จะห้อยถือเบี้ยอย่างนี้เนาะ
อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
แล้วก็
แล้วก็งั้น
เออแล้วจะกินอะไรแล้วจะกินอะไรเป็นอะไรมา
เออ
แล้วก็เขย่าสองทีตึ้งอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ไม่เขย่าจับ
จับ
จับได้แล้วก็ไปเหรียญปุ๊บนะ
อ๋อ
เออ
เออ
อ๋อ
เขาใช้สตังค์แดง
ถ้าเออแต่ตังแดงห้อยอยู่แล้วเขาก็
อ๋ออ๋อ อ๋ อ
เขาจับงี้
เขาก็จะมีตำราของเขามีวิชาของเขา
อ๋อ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 
ถ้าหากว่านั่นนะไอ้เบี้ยมันจะหมุนเรื่อย
อืม ถ้าหากว่าถูกต้อง
อ๋
หมุนเรื่อย
มันจะเวียนไปเวียนไปงี้
อ
ถ้าใช่ก็หยุดใช่ไหม
อ่าถ้าใช่ก็จะขอให้หยุด
เออ เออเออหยุด
หยุดเลยเหรอ
เออ
หยุดจริงๆ
โอ
หยุด
้
แต่ถ้าไม่ใช่ก็แกว่งอย่างนี้เลย
ได้เลย
อื
เออ
แกดู
ม
มือแกแล้วแกก็อยู่นิ่งนะ
เออ
อืมอืม
ก็ยังเคย
แอบแอบดูมือ
ตอนเป็นเด็กไม่ใช่
นิ้วนิ้วขยับหรือเปล่า
ตอนเป็นเด็กก็เคยป่วยพ่อก็พามา
อืมแอบดู
เออ
เออ
มือเลยแอบดูนิ้วเลย
แล้วก็ให้คนนี้แหละให้ปู่ยืนเนี่ย
เออ
แต่แกเสียชีวิตไป
อ่า ครับ
ได้สองปี
โอ้นาน สองปีสามปีแล้ว
เออเออแกเสียชีวิตไปแล้ว
อืม ครับ
คนแกคนพญาแมนนี่แหละ
เออ
ครับ
แกไปได้แฟนอยู่บ้านดงก็ให้ปู่ยืนนี่แหละมาเป็นร่างทรง
ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมียแกก็ตาย
แล้วก็บอกว่าเออ
อ๋อ
บอกให้ตั้งศาลก็เลยมาตั้งศาลกันที่นี่
เมียแต่อยู่
อ๋อ
ก็ให้สำรวจว่า
เออ มีต้นไม้เก่าแก่ที่สุดในอำเภอ
ในอำเภอพิชัยนี่มีต้นไม้อะไรที่อายุมากก็ให้ผู้ใหญ่บ้านสำรวจไป
อ๋อ
อืม
ผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านเขาก็สำรวจไปก็เลยได้นี่
อืม
ได้ที่นี่
ก็
พญาแมนก็ที่นี่ก็มี
การเลี้ยงพระมีฉลองมีอะไร
ก็มีหลายที่
อืม
ในตำบลพญาแมนก็มีนี่มีต้นจันทร์อ่า
แต่อันนี้อายุมากก็เขา
อายุมากที่สุดของ อำเภอพิชัย
ทำ ใช่ ที่อื่นมีแต่มันไม่ใช่ไม้
อืม
แล้วก็มาทำพิธีบวงสรวงกัน
อืม
ในอำเภอก็มา
อืม แล้วเจ้าของที่ตรงนี้นี่แสดงว่าเมื่อก่อนตั้งแต่รุ่นทวดมานี่แสดงว่ามีเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรืออะไรมาจอดเกี่ยวกับท่าเรือไหมครับ
มีเป็นท่าเรือมีคนแก่เล่าให้ฟังว่ามันมีท่าเรือแถวนี้
อืม
นะถ้าน้ำท่วมมันนะแล้วก็ ถ้าไปวัดไม่ได้ หลวงพ่อพระครูวิเชียรอ่ะ
ครับ
เคยมาขึ้นเรือที่นี่
อืม
ผู้เชยแกเล่าให้ฟังให้เราประเป็น
อืม
อืม
ฟังอ่ะ
อืม
เราน้ำขึ้นน้ำมันจะนั่นหมดอ่ะเนาะ
อื
น้ำจะขึ้นเดิน
เออ การ
ม
ทาง
สัญจรไปก็ลำบาก
ไปขึ้นที่วัดหน้าวัดไม่ได้เออก็
อืม
ก็ต้องมาขึ้นที่นี้
เลยมาขึ้นตรงนี้ หน้าวัดน้ำท่วมว่างั้นนะ
อืม อืม และนี่นะครับคือต้นจันทร์ที่ ครั้งหนึ่งนะครับ เคยเป็นที่จอดท่าเรือสำหรับค้าขายสินค้า แล้วก็ในวันหนึ่ง น้ำก็ค่อยๆหายไปดินก็ค่อยๆงอกขึ้นมา แล้วต้นจันทร์ต้นนี้ก็ยังอยู่ได้ถึงอายุกว่า สามร้อย ปีครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ครูต่อแล้วก็ขอบคุณลุงรัฐมากเลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ